สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็พาชมบอนสีดีกว่าเนาะหลังจากที่ขายบอนสีไปหลายวันละ <laughs> ก็เมื่อวานขายนพเก้า นึกว่าไม่มีใครสนใจนะครับ ลงคลิปไปเงียบกริบเลย พอตื่นมาตอนเช้านะครับ มีพี่นะครับที่ชลบุรีนะครับ โทรมานะครับ เหมาสิบต้นนะครับ โอ้โห <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะนึกว่าไม่มีใครสนใจแล้วล่ะนพเก้านะครับ ก็พี่เขาก็เหมาไปสิบต้น แล้วก็มีลูกค้าประจำเหมาไปอีกสองต้น แล้วก็มีพี่ป้าอีกคนนึงเหมาไปอีกสี่ต้นนะครับ ก็เลยหมดพอดีนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจากใจขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจบอนสีเบิดชัยเนาะวันนี้พาชมบอนสีดีกว่านะครับ ตู้มันก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้คัดไม้มาใส่เลย อันนี้ก็จะเป็นสีเลิกงาม แกก็อวดอยู่นั่นแหละสีเลิกงาม <laughs> อวดจังนะครับ สีเลิกงามเนี่ย <laughs> ก็มันสวยอะทุกท่านเนาะแล้วมันก็ต้องมีอวดกันบ้างนะครับ ดูเขาโตเขากัดสีมาสวยมาก มีสีแดงด้วย ดูเผินๆนี่เป็นเหมือนตับรามเกียรติ์เลยนะครับเนาะนี่ครับ พอเราเปลี่ยนกระถาง อันนี้เป็นกระถางสิบนิ้วนะครับ ทุกท่าน พอเราเปลี่ยนกระถางนะครับ น้องก็โตไวขึ้นนะครับ โตไวมากดูสิครับ โอ้โห โตไวจริงๆ เปลี่ยนกระถางนะครับ ทุกท่าน ผมก็ขยับเป็นไซส์กระถางสิบนิ้วนะครับ ดูมณีล้อมเพชร โตไว โตไวมากนะครับ อันนี้ก็เป็นกระถางแปดนิ้วอยู่ อันนี้เป็นเพชรพระนครกับหลวงตาเมืองนะครับ นี่ เนี่ยครับ สวยสวยสวยปลูกบอนสีสวย แล้วก็ดูโวคาโน่ต้นนี้ โวคาโน่ต้นนี้ทุกท่านดูครับ นี่โตไวมากเลย เปลี่ยนเป็นกระถางสิบนิ้ว อันนี้เป็นหลวงตาเมืองนะครับ หลวงตาเมืองแผลงนะครับทุกท่านแผลงเนาะ ก็โตไวนะครับ คือเปลี่ยนกระถางอ่ะน้องโตไวมาก อันนี้สังเกตดูละ หลายครั้งหลายต้นแล้วนะครับ ถ้ายังอยู่ในกระถางสี่นิ้วเดิมๆอ่ะ มันโตก็จริงเนี่ยมันจะยืด แล้วใบมันก็จะไม่ใหญ่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนกระถางใบเขาจะใหญ่ตามกระถางเลยนะครับ แต่มันต้องล้นกระถางสี่ล้นกระถางหกก่อนนะครับ เราต้องเปลี่ยน เนาะเราต้องดูขนาดนะครับว่ามันล้นหรือยัง หรือว่ารากทะลุหรือยังนะครับ เราถึงจะเปลี่ยน เปลี่ยนกระถางได้ นี่วันนี้มาคุยเรื่องบอนสี <laughs> คุยเรื่องบอนสีบ้างนะครับ ก็หลังจากที่ ขายบอนสีไป หลายเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ จนบอนสีไม่ค่อยมีขายแล้วนะครับ ตอนนี้ผลิตไม่ทันนะครับเนาะ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวงการบอนสีของเรานะครับ พรุ่งนี้ก็เลือกตั้งแล้วนะครับ นี่โยงเข้าการเมืองอีก <laughs> พรุ่งนี้ก็เลือกตั้งแล้วนะครับ ก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันนะครับ ทุกท่าน ก็เผื่อว่า อะไรอะไรจะดีขึ้นนะครับเนาะ <laughs> เราก็อยู่แบบนี้มานานแล้วล่ะนะครับเนาะก็ชอบใครชอบพรรคไหนชอบท่านไหนก็เลือกตามใจท่านเลยนะครับ ประชาธิปไตยอยู่ที่ปลายปากกาของท่านนะครับเนาะ เราก็ยอมรับนะครับในความ ตัดในการตัดสินใจนะครับ ว่าจะเลือกใครนะครับนะเอาละเราไม่โยงเรื่องการเมืองมาก <laughs> เราก็เป็นกลางๆนี่แหละ เลี้ยงบอนสีไปอยู่บ้านไปนะครับเนาะเอาตามที่เรา แล้วแต่พิจารณา <laughs> โอ้นี่ก็อวดบอนสีอยู่นี่แหละอ่ะอวดนะครับสวยเนาะเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นบ้างนะครับ นี่ครับเรามาดูต้นต้นต้นนะ <laughs> ตู้นี้กันบ้างนะครับ เนี่ยครับบอนสีที่เราควร up size กระถางก็คือต้นนี้นะครับ แต่ผมยังไม่มีเวลานะครับ ทุกท่าน ยังไม่มีเวลาที่จะ up size กระถางน้องนะครับเนาะ จริงๆน้องต้องอยู่กระถางสิบแล้วล่ะ นี่หลวงตาเมือง แล้วก็อันนี้ก็น่าจะขึ้นกระถางสิบได้นะครับ พรรัตนะ แล้วก็ลูกไม้ต้นนี้นะครับ น่าจะขึ้นได้แล้วล่ะ เก้าทับนะครับเนาะที่จะต้องขึ้นกระถางสิบแต่ผมยังไม่มีเวลานะครับ อันนี้เป็นไม้จอม ไม้จอมเทพอักษรานะครับ อันนี้เป็นต้นแม่ต้นแม่นะครับ ที่ผม ผ่าหัวแล้วก็ แบ่งปันเทพอักษราให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ เป็นต้นนี้นะครับ นี่เป็นไม้จอมเขากำลังฟื้น อันนี้เป็นราศีสิงห์ครับทุกท่าน นี่ สวยมากนี่ ใบ เวลาเลี้ยงบอนสีด่างนะครับ ใบเขาจะช้ำน้ำแบบนี้แหละ <laughs> จะไม่ค่อยสวยนะครับบอนด่างก็ อ่าก็จะประมาณนี้สำหรับบอนด่างที่ผมส่งให้พี่ๆเพื่อนๆไปนะครับถ้า ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้นะครับแสดงว่ามันด่างเยอะแล้วมันช้ำน้ำนะครับเนาะมันก็อาจจะมีบ้างนะครับทุกท่านไม่ต้องห่วงก็ ตัดทิ้งก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวแล้วรอ รอให้เขางอกใบใหม่ดีกว่านะครับนี่ครับบอนสีของผมอันนี้เป็น เอ่อ อะไรนะศิลาหุ้มทอง แล้วก็แผงป้ายแดงนะครับ อันนี้ผม ได้ต่อเข้ามาอีกทีนึงนะครับเนาะก็เห็นแปลกดีนะครับแต่ใบทรงใบไม่ค่อยสมบูรณ์อะทุกท่าน เหมือนเป็นบอนพิการยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นี่ครับอันนี้เป็นหน้าเมืองนนท์อันนี้เป็นหน้าเมืองนนท์ต้นแม่เขานะครับอันนี้เป็นต้นจอม ที่ผมผ่าหัวแล้วก็แบ่งหน้าเมืองนนท์ให้ทุกท่านนะเป็นต้นนี้เลยนะครับนะนี่เป็นต้นจอม ต้นจอมของเขาของเขานะครับ แล้วก็พวกรักเอยก็ออกหน่อมา เต็มเลยนะครับเนาะยังไม่ได้แยกเลย จริงๆรักเอยนี่ควรจะขึ้นกระถางอ่ากระถางสิบได้แล้วนะครับ อู้มณีมรกตเป็นใบกลมด่างชมพูนะครับเนี่ย สวยนะมณีมรกตมีอยู่ต้นเดียว นี่แหละครับบอนสีของเบิดชัยก็จะประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็ควรจะขึ้นกระถางสิบได้แล้วนะเนี่ย มณีล้อมเพชร นี่เป็นเดสตินีนะครับเดสตินี บางใบก็ด่างเยอะมากนะครับบางใบก็ไม่ด่าง อันนี้เป็น ฤาษีโกธัญญะนะครับเพิ่งได้มาใหม่เนาะ จริงๆเป็นบอนเก่า ที่ราคายังแพงมากนะครับฤาษีโกธัญญะเป็นบอนกาบนะครับทุกท่านบอนกาบ ป้ายเขียวแดงนะครับเนาะก็ เขาขายกันแพงอ่ะยังอยู่พันกว่าบาทอยู่เลยนะครับอันนี้ก็ได้มาถูกๆสามสี่ร้อย แล้วก็เป็นบอนลูกไม้นะครับนี่สวยสีแดง จุดสีแดงนะครับ อันนี้มีอยู่ สองสามต้นอันนี้น่าจะ จดชื่อได้แล้วนะครับเดี๋ยวรอเตรียมจดชื่อเพราะว่ามีลูกเขาแล้วนี่ไงหนึ่งต้น สองต้นนะครับต้องถ่ายต้นลูกสองต้นนะครับ นี่ เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะตั้งชื่ออะไรแล้วอันนี้น้องก็ออกดอกอีกแล้ว ดอกอันแรกก็ผสมติดแล้วนะ ผสมติดแล้วแล้วอันนี้ก็ออกดอกอีก <laughs> แล้วก็เป็นเพชรเจ็ดสีนะครับเดี๋ยวผมย้าย โวเคโนต้นนี้ก่อนรู้สึกว่า น้อง จะไปบ่มอยู่ด้านหลังนะครับไม่ค่อยได้แสง นี่เราก็ย้ายมา ไว้ใกล้ๆเพื่อนๆเขานี่ โวเคโน สวยๆเลยครับทุกท่าน <laughs> เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ไม่มีอะไรมากนะครับลากันไปก่อน ก็พาชมบอนสีนะครับพาชมบอนสีจริงๆแล้วต้องเปลี่ยนกระถางแล้วล่ะนะครับเนี่ยครับเลี้ยงบอนสีก็เลี้ยงแบบนี้แหละ มัน เราเหงาๆเราก็มาเปิดดูนะครับเนาะก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง เอาละครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับวันนี้ไม่มีบอนสีแบ่งปันเนาะ ชมบอนสีแม่พันธุ์ไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะไม่เจ็บไม่จนนะครับเป็นกำลังใจ ให้กับเบิดชัยบอนสีด้วยนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ